ข้อ ห้าสิบหก ถึงข้อ ห้าสิบแปด ค่ะ เหมือนเดิมสิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือดูแผนภาพ อ่านโจทย์นะคะ แล้วก็จับใจความคำที่สำคัญ หรือว่าจับ keyword ให้ได้ว่าเขาต้องการถามอะไรและคำตอบที่ให้มาคือมันมีข้อไหนบ้างนะคะ ก็คือเอาเฉพาะคำสำคัญสำคัญไปก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถอาจจะเหลือบตาดูไม่ทัน หรือว่าจับใจความไม่ทันแต่ละข้อ หรือว่าช่องว่างในระหว่างข้อนะคะ เดี๋ยวมาฟังบทสนทนาข้อ ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด ก่อนค่ะ
Questions fifty-six to fifty-eight refer to the following conversation.
The contract for the current workstation expires at the end of this month, so we need to look for a new one. At present, there are four leading brands in the market.
I've heard of Boss and Mega. By the way, why is Mega the most expensive?
It includes free service at the site. That's the only promotion it offers.
What about the other three?
Nexus and Orion offer a three percent discount from the price seen in the table. But Nexus's model is older than that of Orion. For Bourse, it gives us a five percent discount.
Number fifty-six. What are they mainly discussing?
ข้อ ห้าสิบหก What are they mainly discussing? เขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่นะคะ คำที่เราควรจะจับใจความหรือว่า keyword ที่เราควรจะมองก่อนเนี่ย ก็คือแต่ละข้อนะคะ ก็คืออย่างข้อ A specifications ก็คือเอ่อสเปคนะคะ หรือว่าเป็นข้อมูลจำเพาะนั่นแหละของ various computer brands เป็นเขาพูดถึงสเปคของคอมพิวเตอร์ หรือว่ายี่ห้อของคอมพิวเตอร์เนี่ยประเภทต่างๆ ข้อ B the final decision อันนี้ก็ mark คำว่า final decision ไว้นะคะ แล้วก็ for a new system กำลังตัดสินใจเรื่องการจะใช้ระบบใหม่อยู่นะคะ ข้อ C the choices for a new workstation เป็น choices นะคะ เป็นตัวเลือกต่างๆนะคะของระบบคอมพิวเตอร์ใหม่ตัว workstation นะคะ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ใหม่ ข้อ D how to improve information security เป็นการ improve นะคะ ปรับปรุง information security คือความปลอดภัยของข้อมูล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากที่เราฟังฟังเขามาเนี่ย สิ่งที่มันตรงหรือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะ มันจะอยู่ในส่วนของบทสนทนาที่ว่า so we need to look for a new one เราก็เลยต้องหาอันใหม่ one ในที่นี้คือ contract นะคะ เป็นสัญญาตัวใหม่นั่นเอง ซึ่งเขาก็เลยบอกว่า at present there are four leading brands in the market ก็มีแบรนด์นะคะ หลักๆ อยู่ในตลาดเนี่ยอยู่ สี่ บริษัทด้วยกันนะคะ แล้วก็เขามีการพูดถึง service ต่างๆนะคะ มีโปรโมชั่นต่างๆ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สิ่งที่เขาพูดถึงก็คือยังพูดถึงแค่ choices นะคะ เป็นตัวเลือกหรือว่าเป็นบริษัทต่างๆ ที่เขาจะต้องทำการตัดสินใจเนี่ย ยังไม่ได้พูดถึงข้อ A หรือว่าสเปคของ computer brands ใด ๆ เลย แล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงข้อ B คือ final decision เพราะว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ มันเป็นแค่เขาพูดถึงบริษัทต่างๆ ที่มีข้อเสนอมาให้เป็นตัวเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องตรงกับบริบทในข้อนี้ที่สุดก็คือข้อ C นะคะ the choices คำนี้คือ keyword ที่สำคัญเนาะ แล้วก็คำว่า workstation ก็คือเป็นระบบคอมพิวเตอร์ใหม่นะคะ แล้วก็ข้อ D เนี่ยไม่ได้พูดถึงเลย เขาไม่ได้พูดถึงการพัฒนาปรับปรุงความปลอดภัยของข้อมูลใด ๆ เลยนะคะ ก็ข้อ ห้าสิบหก ตอบข้อ C ค่ะ ข้อ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ
Number fifty-seven. What is true according to the conversation?
ห้าสิบเจ็ด What is true according to the conversation ก็คือจากบทสนทนาเนี่ยข้อใดถูกต้องนะคะ คำที่เราควรจะจับใจความให้ได้ก่อนว่าสังเกต keyword เหล่านี้ให้ได้ก่อนนะคะ อย่างข้อ A the contract อ่ามีคำว่า contract นะคะ แล้วก็อันนี้คือสัญญาเนาะ แล้วก็ Nexus นะคะ will expire ก็คือจะหมดอายุ contract ของบริษัท Nexus นะคะ จะหมดอายุในเร็วๆนี้ ข้อ B Orion offers a newer model than Bosch บริษัทนี้นะคะ บริษัท Orion เนี่ยให้ newer model ให้รุ่นใหม่กว่านะคะ กว่า Bosch อ่ะ ข้อ C Bosch offer นะคะ คือเสนอ มีการเสนอ free service at the site มีการให้การบริการฟรีที่หน้างานนะคะ at the site ก็มีการมาบริการที่หน้างานด้วย แล้วข้อ D Mega offers different benefit from the others Mega นะคะให้ different benefit ก็คือผลประโยชน์นะคะ หรือให้โปรโมชั่นนั่นเองที่ต่างกันจากยี่ห้ออื่นๆ หรือว่าแบรนด์อื่นๆ อ่ะคำตอบนะคะ อยู่ในบทสนทนาส่วนที่ว่า It includes free service at the site. That's the only promotion it offers. ยี่ห้อนี้เนี่ย หรือว่าแบรนด์นี้เนี่ยมีบริการมาดูแลให้ที่หน้างาน ซึ่งเป็นโปรโมชั่นเพียงอย่างเดียวของยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่ง it ในที่นี้ก็คือแทนบริษัท Mega นั่นเอง เป็นบริษัทเดียวเลยคำว่า only เนี่ยบอกให้เราทราบว่ามีแค่ของยี่ห้อ Mega เท่านั้นที่ทำแบบนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อ D Mega offers a different benefit from the others ก็มี keyword คือคำว่า only นะคะ เป็นบริษัทเดียวที่ให้บริการ หรือว่านำเสนอบริการแบบนี้มานะคะ เป็น free service at the site นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ C ก็เลยไม่ถูกต้อง เพราะว่าคนที่ให้ free service at the site คือ Mega นะคะ ส่วน Bosch เนี่ยเขาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ discount นะคะ ก็คือให้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะคำตอบข้อ C ก็ไม่ถูกนะคะ แล้วก็ข้อ A กับข้อ B ก็ไม่ได้มีข้อมูลบอกไว้นะคะ ห้าสิบเจ็ด คำตอบที่ถูกก็เลยเป็นข้อ D ค่ะ ข้อ ห้าสิบแปด ค่ะ
Number fifty-eight. Look at the graphic. Which price cannot be discounted according to the conversation?
ห้าสิบแปด Look at the graphic ให้ดูแผนภาพนะคะ Which price cannot be discounted according to the conversation ราคาไหนที่ไม่สามารถลดลงได้อีกแล้วนะคะ จากบทสนทนาที่เขาให้มา อันนี้อาจจะต้องย้อนกลับมาดูนิดนึงว่าเราก็คือไม่โฟกัสที่ราคานะคะ ตอนที่ฟังเนี่ยเราจะต้องโฟกัสที่ชื่อบริษัทก่อน แล้วเราถึงจะมาดูว่าเขาให้ราคาตัวไหนมานะคะ จากข้อ ห้าสิบแปด เนี่ย เขาบอกว่ายี่ห้อ Mega เนี่ยไม่สามารถลดราคาได้ เพราะว่าบริษัทนี้หรือว่าแบรนด์นี้เนี่ยมีโปรโมชั่นที่ให้มาแบบบริษัทเดียวเลยนะคะ คือมีการให้บริการฟรีที่หน้างานเนี่ย แล้วบทสนทนาตอนสุดท้ายก็ยังบอกอีกว่าอีก สาม ยี่ห้อเนี่ยเขาให้ส่วนลดมานะ Nexus Orion เนี่ยมีการเสนอ a three percent discount นะคะ from the price seen in the table มีการให้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน Boards เนี่ยให้ five percent discount Boards เสนอส่วนลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจากข้อมูลส่วนท้ายเนี่ยที่ว่ามี Orion นะคะ มี Nexus เนี่ยที่เขาให้ราคาส่วนลดมาเนี่ย แล้วก็มีเอ่อ Boards ด้วยที่ให้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ย เราก็จะตัด choice ได้หมดแล้วว่า อ่ะ โอเค สาม บริษัทนี้มีการให้ discount มานะคะ เพราะฉะนั้นที่เราเลือกหรือคำตอบที่เราได้ก็คือเป็นข้อ D ค่ะ เพราะว่าบริษัทที่ไม่ได้ให้ส่วนลดมาก็คือบริษัท Mega นะคะ ราคาที่เขานำเสนอมาก็เลยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อ ห้าสิบแปด ก็เลยเป็นข้อ D เป็นราคาที่ Mega เสนอมาแล้วไม่สามารถจะลดราคาได้นะคะ